สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเด้อค่ะ พามาชมบรรยากาศค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลก็จะมีแนวทางค่ะ มีแนวทาง ตัวเลขของงวดวันที่ สิบหก มิถุนาหกเจ็ด เป็น เป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะว่าตัวเลขแนวทางเนี่ยมาจากไส ตัวเลขแนวทางมาจากอาจารย์โยนะคะเนาะ อ่า ทางช่องก็ได้รับอนุญาตจากอาจารย์เพิ่นให้เอามาลงกับทางช่องบ่าวทูลสาวจอยเนาะค่ะ ก็เลยเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของอาจารย์โยนะคะ ครั้งแรกนะคะ ที่ทางช่องเอามาลงให้ อ่า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ แล้วก็พิจารณาเบิ่งค่ะว่าเป็นตัวเลขในใจของเจ้าของบ่ คันอยู่ในใจของเจ้าของก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เป็นตัวเลขชอบค่อยจัดค่ะ สาวจอยก็ขอเว้าจักแปดนาทีก่อนเด้อค่ะ เป็นตัวเลขของอาจารย์ อาจารย์โยนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางที่อาจารย์เพิ่นให้มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะงวดนี้เนาะ ลองดูค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนลองเบิ่งค่ะ ลองคือเบิ่งเด้อค่ะว่าตัวเลขที่สาวจอยจะลงให้มีตัวใดมักบ่ เป็นตัวเลข รัฐบาลไทยเนาะจ้ะเนาะรัฐบาลไทย จากอโยหรืออาจารย์โยมีเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างให้เลยนะคะ มีเลขวิ่งทั้งบนทั้งล่างให้เลย พอพอแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ค่อยจัดเด้อค่ะ เพราะว่าทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ เป็นเพียงแนวทาง ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ เป็นตัวเลือกหรือ อ่า เบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะ เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ ดูเป็นแนวทางก่อน ดูเป็นแนวทางว่ามันเข้าบ่ คันเข้าก็ค่อยจัดค่ะ ถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ งวดวันที่ สิบหก มิถุนาหกเจ็ดนี้ หกเจ็ด นี้ก็จะ มีเลข รัฐบาลไทยของอาจารย์โย ก็จะมีเลขวิ่งบน วิ่งบนมี วิ่งเจ็ดกับห้านะคะ วิ่งเจ็ดกับห้านะ จับคู่หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองเจ็ด ศูนย์ห้า หนึ่งห้า แล้วก็ สองหก ต่อไปเป็นเลขสามตัว สี่สองเจ็ด เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดสองห้า ตัวนี้สำหรับเลขบนนะคะ อันนี้เป็นแนวทาง ส่วนเป็น เป็นล่าง วิ่งล่างเจ็ด มันจะมีเด่นด้วยนะคะ เด่นล่าง สาม เจ็ด เก้า จะมีสามตัว สามเจ็ดเก้าค่ะ จับคู่ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ดสอง นะคะ อาจารย์บอกว่ากลับนำเด้อจ้า กลับนำ เป็นตัวเลขจับคู่ อันนี้ สาวจอยไล่ให้ฟังก่อนค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปจะขึ้นให้เนาะค่ะเนาะ ถ่ายคลิปจะขึ้นให้เบิ่งว่า มีตัวใดแน่ เลขอาจารย์โยก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ตัวเน้นก็ ถ้าเป็นบนเน้นหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งห้า สองห้านะคะ สามตัวเน้น เน้นทุกตัวค่ะ ส่วนวิ่งล่าง จับคู่ตัวเน้นก็จะเป็นเจ็ดสาม เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นตัวเน้น ตัวเน้นของอาจารย์โย ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบตัวเลขที่สาวจอยไล่มาน่ะก็ จดไว้นะคะ ถ้าบ่จดก็กลับไปเบิ่งอยู่ท้ายคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอาลงให้เบิ่งอยู่ท้ายคลิปเนาะ ค่ะพ่อพ่อแม่แม่ท่านใดที่ชอบตัวเลขที่สาวจอยไล่มาเป็นของอาจารย์โยนะคะ สาวจอยก็ เอามาฝากไว้กับ อ่า เอามาลงให้กับทางช่องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ จำไว้นะคะว่าทางช่องเอามาลงให้เป็นเพียงแนวทาง เป็นตัวเลข จากอาจารย์โยเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโอ้ยลมดีดีพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางให้พ่อพ่อแม่แม่แม่ เอฟ ซี ได้ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนค่ะ ค่ะทางช่องก็ ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี หรืออาจารย์โยที่เพิ่นนำ ให้นำตัวเลขมาลงกับทางช่องเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอาจารย์ ค่ะ ทางช่องก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกับทางช่องเด้อจ้า ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ พ่อพ่อแม่แม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า